สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมวันนี้เราจะมาเจาะลึกทำความรู้จักกับ Nissan Titan เป็นรถบรรทุกเต็มรูปแบบที่มีความแข็งแกร่งความสามารถพร้อมทั้งเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้มากนัก เรามาดูกันทีละจุดว่าไททันน่าใช้งานอย่างไรบ้างเริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกตัวรถมีความดุดันตั้งแต่หน้ากระจังที่ใหญ่ ไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบให้มีความทันสมัยพร้อมกับเส้นสายด้านข้างที่ชัดเจน ให้สัมผัสของรถที่มีพละกำลังไหล่บานยกสูงดูทรงพลังติดตั้งล้อแม็กขนาดใหญ่ยางหนา เพื่อการขับขี่ที่มั่นคงทั้งบนทางดำและทางวิบาก ด้านหลังรถก็มีกระบะใหญ่เพียงพอสำหรับบรรทุกวัสดุ อุปกรณ์ หรือแม้แต่เครื่องมือหนักเหมาะกับคนที่ต้องการรถที่ทั้งแรงและบรรทุกได้เยอะ เมื่อเข้าไปในห้องโดยสารจะพบกับเบาะหนังหรือวัสดุคุณภาพสูง มีที่รองรับสรีระคนขับสะดวกสบายในทุกจังหวะการขับขี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมเสียง ระบบนำทางสมาร์ทโฟนเชื่อมต่อบลูทูธหรือ Apple CarPlay Android Auto ได้มีจอสัมผัสตรงกลางที่ใช้แสดงผลระบบเครื่องเสียง กล้องมองหลังหรือกล้องรอบทิศทางขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกระบบเครื่องเสียงมักเป็นยี่ห้อชั้นนำ ให้เสียงที่คมชัดปรับแต่งได้รายละเอียดเล็กน้อย เช่นที่วางแก้วเก็บของข้างประตูช่อง USB หอไล่จุดเสริมความสะดวกมากขึ้น ในส่วนของขุมพลัง Nissan Titan มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 ความจุประมาณ 5.6 ลิตร ให้แรงม้าสูงและแรงบิดมหาศาลเหมาะกับการลากจูงหรือบรรทุกหนัก ระบบส่งกำลังอัตโนมัติ 7 สปีดหรือ 9 สปีดแล้วแต่รุ่นมีโหมดขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อหรือ 4 ล้อ เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางลูกรังหรือทางที่มีหิมะหรือโคลนไททันยังรองรับแรงลากจูงที่สูงมากทำให้เหมาะกับงานหนักการลากเรือหรือรถบ้านเคลื่อนที่เหมาะกับทั้งคนที่ใช้ในเมืองและในงานหนัก ระบบช่วงล่างออกแบบมาให้รับแรงสะเทือนได้ดี โช้คอัพแข็งแรงคอยดูดซับแรงกระแทกเมื่อขับบนทางที่ไม่เรียบ โครงสร้างตัวถังเสริมเหล็กที่จุดสำคัญ เพื่อป้องกันการบิดตัวของตัวถังเมื่อบรรทุกของหนักหรือขับในทางที่ทุรกันดาร ระบบเบรกก็มีประสิทธิภาพสูงดิสเบรกทั้ง 4 ล้อขนาดใหญ่พร้อมระบบ ABS และระบบเบรกช่วยเหลืออื่นๆ เช่นระบบควบคุมแรงเบรกขณะลงลาดชัน ทำให้มีความปลอดภัยสูงแม้ใช้งานหนัก อีกหนึ่งจุดเด่นคือเทคโนโลยีช่วยขับและฟีเจอร์เสริม เช่นระบบตรวจจับจุดบอดบนกระจกมองข้าง ระบบเตือนเมื่อมีรถในมุมอับเวลาเปลี่ยนเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติช่วยให้การเดินทางไกลสะดวกขึ้น ไม่น่าเหนื่อยมากเครื่องเสียงและระบบรักษาอุณหภูมิในห้องโดยสารทำงานเงียบ มีระบบปรับอากาศ 2 โซน หรือ 3 โซน ให้เลือกในบางรุ่น ช่วยให้ผู้โดยสารด้านหลังไม่ร้อนหรือเย็นเกินไป มาดูเรื่องการใช้เชื้อเพลิงกันบ้าง รถบรรทุกขนาดใหญ่มักกินน้ำมันค่อนข้างมาก แน่นอนว่าไททันก็เหมือนกันเมื่อใช้ในเมืองมีการเร่งหยุดบ่อยการจราจรติดขัดจะใช้เชื้อเพลิงเยอะกว่าวิ่งทางไกลหรือวิ่งแบบคงที่ ฟังก์ชันช่วยประหยัดเช่นโหมด Eco ถ้ามี ระบบหยุดเดินหน้าอัตโนมัติเมื่อหยุดนิ่ง ช่วยลดการสิ้นเปลืองได้บ้างการเลือกขับขี่แบบไม่ลากจูงหนักหรือบรรทุกมาก ก็ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงลงได้ สำหรับผู้ที่จะซื้อไททันสิ่งที่ควรคำนึงคือขนาดตัวรถไม่ว่าจะเป็นความยาวความกว้างความสูงรวมถึงระยะฐานล้อเพราะจะมีผลกับการหมุนเลี้ยวการเข้าออกในพื้นที่จำกัดอย่างในเมือง ที่จอดรถหรือถนนในซอยแคบต้องวัดให้แน่ใจว่าจะเอารถขนาดใหญ่ได้หรือไม่ ถัดมาเป็นความสะดวกในการบำรุงรักษา อะไหล่ศูนย์บริการในพื้นที่และค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงเนื่องจากเครื่องยนต์ใหญ่และสารพัดอุปกรณ์เสริมอาจมีต้นทุนในการดูแลสูงกว่ารถยนต์ทั่วไป ในแง่การใช้งานจริง ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการรถที่บรรทุกหนักหรือลากจูง เช่นลากเรือหรืออุปกรณ์ก่อสร้างไททันให้สมรรถนะที่ดีการยกสูงช่วยให้สามารถผ่านทางน้ำขังหรือทางครุขระได้ มั่นใจในการขับขี่บนทางลูกรังหรือในธรรมชาติ ถ้าเป็นคนชอบท่องเที่ยวหรือกางเต็นท์ รถบรรทุกแบบนี้ให้ความอิสระสูง มีพื้นที่เก็บอุปกรณ์ขนาดใหญ่บรรทุกจักรยานพายเรือหรืออุปกรณ์ตั้งแคมป์ได้โดยไม่ต้องกลัวว่าจะหมดที่ จอดในที่ทุรกันดารได้ดี แต่ถ้าคุณใช้งานในเมืองล้วนๆซื้อไว้ขับไปทำงานไปช้อปปิ้งหรือส่งลูกไปโรงเรียนอาจรู้สึกว่ารถใหญ่เกินความจำเป็น เรื่องที่จอดรถเข้าสู่ซอยแคบการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงค่าบำรุงรักษาและความคล่องตัวอาจจะไม่ดีเท่ารถยนต์นั่งธรรมดา ถ้าสรุปโดยรวม Nissan Titan เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมหากคุณต้องการรถที่แข็งแกร่ง มีความสามารถในการลากจูงบรรทุกหนักมีให้เลือกหลายรุ่นตามงบประมาณและฟีเจอร์ที่คุณต้องการ ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีภายในห้องโดยสารก็ถือว่าไม่น้อยหน้า มีมาตรฐานปลอดภัยที่ดีเหมาะกับชีวิตที่ต้องการความทนทานและความสามารถในการใช้งานหลากหลาย สุดท้ายก่อนจากกันถ้าคุณกำลังมองหารถเพื่อท่องเที่ยว ขนของหรือทำงานหนักไททันคือชื่อที่ควรอยู่ในลิสต์ถ้าคุณอยากได้รถที่เน้นความคล่องตัวในเมืองหรือราคาคุ้มค่า อาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมแต่ถ้าเป้าหมายคือสมรรถนะสูงบรรทุกหนักลุยได้ทุกสถานการณ์ Nissan Titan ตอบโจทย์ได้ดีมาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่องอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ